กลิ่นน้ำมนต์และยาหม่องลอยอวนในค่ายมวยเก่าแก่ริมคลองแสนแสบ ครูคำรณวัย เจ็ดสิบห้า ปี กำลังนั่งขัดสมาธิหน้ารูปปั้นครูมวยโบราณ แสงตะเกียงน้ำมันสาดส่องใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นและริ้วรอยแห่งกาลเวลา
เอกมีอะไรมาหาครูตั้งแต่มืดเชียว
ครูคำรณเอ่ยโดยไม่ได้หันมอง เอก นักมวยหนุ่มชื่อดังนั่งลงข้างๆครู ก้มลงกราบอย่างนอบน้อม เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ
ครูครับ ผมแพ้มาสามไฟต์ติดแล้ว ไฟต์หน้ากับเสือดำเป็นไฟต์ชิงแชมป์ ถ้าแพ้อีก ผมหมดอนาคตแน่ แม่ผมก็จะไม่มีค่ารักษาพยาบาลอีก
ครูคำรณถอนหายใจยาว ควันธูปวนเวียนราวกับม่านหมอก
ครูสอนทุกอย่างที่รู้ไปหมดแล้ว ทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดแม่ไม้มวยไทย ทั้งตบเข่า ศอกกลับ ถีบส่ง ไม่มีอะไรเหลือให้สอนอีกแล้ว
แต่คนในค่ายเล่าว่ามี หนึ่งร้อยแปด ท่า
เอกรีบพูดด้วยดวงตาเป็นประกาย
ท่าสุดท้ายชื่อ จอมยุทธจักรวาล สามารถชนะได้ในอาวุธเดียว
ครูคำรณหันมาจ้องเอกด้วยดวงตาเคร่งขรึม
ครูมวยทุกรุ่นสาบานว่าจะไม่สอนแม่ไม้นี้ มันไม่ใช่แค่ท่ามวย แต่เป็นคาถาอาคมต้องห้าม ผู้ใช้ต้องแลกด้วยอายุขัยของตัวเอง
ผมจำเป็นต้องชนะไฟต์นี้ครับ
เอกคุกเข่าลง
เงินรักษาแม่ที่โรงพยาบาล หนี้สินทั้งหมดขึ้นอยู่กับไฟต์นี้
น้ำฝนโปรยปรายในคืนเดือนดับ ครูคำรณจุดธูปเก้าดอกหน้าศาลครู วางผ้าแพรสีแดงและเหล้าขาวเป็นเครื่องสังเวย ใบหน้าเคร่งเครียดจนเห็นเส้นเลือดปูดโปน
ขออภัยครับครูที่ศิษย์ต้องทำผิดคำสาบาน แต่เด็กคนนี้มีเหตุจำเป็น
เขากราบลงสามครั้ง ก่อนพาเอกเข้าสู่กระท่อมหลังเล็กที่ซ่อนอยู่หลังต้นไทรใหญ่ที่ไม่เคยเปิดให้ใครเข้า ภายในมีคัมภีร์ใบลานเก่าแก่วางบนแท่นไม้สักแกะสลัก
แม่ไม้มวยไทยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดท่า เหมือนกระดูกของพระพุทธเจ้า เหมือนกิเลสที่ต้องละ
ครูพูดขณะเปิดคัมภีร์ด้วยมือที่สั่นเทา
ท่าสุดท้าย จอมยุทธจักรวาล ถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคสงคราม เพื่อปกป้องแผ่นดิน แต่เมื่อใช้แล้วจะดึงพลังชีวิตของผู้ใช้ ดังนั้นจึงใช้ได้เพียงครั้งเดียวในชีวิต
ครูนำน้ำมนต์จากขันทองเหลืองมาประพรมตัวเอก แล้วป้ายด้วยดินสอพองที่หน้าผาก คอ และหัวใจ
การร่ายคาถาและการเคลื่อนไหวต้องสมบูรณ์แบบ ต้องประสานจิตกับกาย เมื่อใช้จะรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และเห็นจุดชีพจรของศัตรูสว่างวาบเป็นประกายสีแดง
ผมเข้าใจครับ
เอกพยักหน้า เหงื่อเย็นๆเริ่มไหลตามแผ่นหลัง
แต่ต้องสัญญาว่าจะใช้เพื่อป้องกันตัวในสังเวียนเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อทำร้ายหรือฆ่าฟัน หากผิดสัญญา วิญญาณครูมวยจะตามเอาชีวิต
เสียงเฮลั่นในสนามมวยลุมพินี ไฟสปอตไลท์ฉายส่องสังเวียน เอกเดินเข้าสู่สังเวียนท่ามกลางเสียงเพลงมวยกระหึ่ม หยาดเหงื่อเย็นเยียกไหลตามแผ่นหลัง ฝั่งตรงข้าม เสือดำแชมป์รุ่นที่ไร้พ่าย ร่างกายกำยำสวมกางเกงมวยสีดำสนิท ดวงตาดุดันเหมือนสัตว์นักล่า เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยัน
ไอ้เอก มึงมาถึงที่ตายแล้ว
เสือดำกระซิบขณะต่อยไหว้ก่อนการชกจะเริ่ม เสียงระฆังดังกังวาน การต่อสู้เริ่มต้น เสือดำเข้ามาอย่างดุดัน หมัดเหวี่ยงวงกว้างกระแทกไหล่เอก ตามด้วยศอกพุ่งเข้าใบหน้า เอกเซถลา ยกแล้วยกเล่า เอกถูกนับแปดสองครั้งติดใบหน้าบวมปูด ตาขวาปิดสนิท คิ้วแตก เลือดไหลอาบใบหน้า สายตาพร่ามัว ขาทั้งสองสั่นสะท้าน
เอกใกล้ล้มแล้ว ดูสิเจ้ามือยิ้มแล้ว เงินสะพัดแน่คืนนี้
เสียงกระซิบในกลุ่มคนดู ครูคำรณนั่งมองด้วยความกังวล นี่คือวิกฤตที่เขากลัว ยกห้า เอกถูกเสือดำต้อนจนมุมใกล้แพ้น็อก ในวินาทีนั้น เอกตัดสินใจ เขาเริ่มพึมพำบทคาถาโบราณ
นะโมพุทธายะ
ร่างกายเปล่งประกายวูบหนึ่ง โลกรอบตัวดูช้าลง เสียงเชียร์เหมือนระลอกคลื่นช้าๆ และเขาเห็นมัน จุดชีพจรที่คอของเสือดำสว่างวาบเป็นสีแดงเข้ม เอกพุ่งเข้าหาปล่อยหมัดเดียวเข้าที่จุดนั้น เสือดำทรุดฮวบลงไร้สติทันที สังเวียนเงียบกริบชั่วขณะ ก่อนจะระเบิดเสียงเฮดังสนั่น
แชมป์คนใหม่
เสียงประกาศก้องในสนาม กำไรกว่าสิบล้านบาทไหลเข้ากระเป๋าเอก ความสำเร็จมาพร้อมกับความเย่อหยิ่ง เอกกลายเป็นขวัญใจมวลชนชั่วข้ามคืน เอกย้ายออกจากค่ายมวยเก่าไปอยู่คอนโดหรู ซื้อรถสปอร์ต เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต
ไอ้เสือดำแข็งแกร่งอะไร แค่หมัดเดียวก็สลบ
เอกคุยโวในวงเล่า
ฝีมือกูขนาดนี้ ใครๆก็กลัวทั้งนั้น
ครูคำรณกังวลเมื่อเห็นศิษย์เปลี่ยนไป ไม่เคยกลับมาไหว้ครู แถมยังใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อ เอกเริ่มเที่ยวกลางคืน ดื่มสุรา และเข้าร่วมการพนันใต้ดิน
ไอ้เอกจำข้อสัญญาได้ไหม แม่ไม้นั้นใช้ได้ครั้งเดียวในชีวิต
ครูเตือนวันที่ไปเยี่ยมศิษย์ที่คอนโด
มันกินอายุขัยของเจ้าไปแล้ว แกควรพักผ่อนทำจิตใจให้สงบ
มันแค่นิทานหลอกเด็ก
เอกสวนกลับ
ผมสบายดี
วันหนึ่ง เอกถูกท้าให้เข้าร่วมการต่อสู้ใต้ดินไร้กฎ ไร้กรรมการ เงินเดิมพันสูงถึงห้าสิบล้าน
ไม่ต้องห่วง ผมมีแม่ไม้ลับ จะทำให้คู่ต่อสู้สลบได้ในหมัดเดียว
เอกโอ้อวดกับนักพนันใหญ่ ลืมสิ้นคำสัญญาที่ให้ครูไว้ ครูคำรณได้ยินข่าว รีบเดินทางไปห้ามปราม
ไอ้เอกอย่าเล่นกับอำนาจที่เจ้าไม่เข้าใจ นี่มันการดูหมิ่นครูมวยโบราณ
แต่เอกไม่ฟัง หัวเราะเยาะและผลักครูล้มลงกับพื้น
อย่ายุ่งกับผม ผมไม่ใช่เด็กๆแล้ว ที่ต้องฟังนิทานหลอกเด็กอีกต่อไป
สังเวียนใต้ดินใจกลางคลองเตย แน่นขนาดด้วยนักพนันและนักเลง เสียงตะโกนพนันดังสนั่น เอกขึ้นชกกับนักสู้ต่างชาติรูปร่างมหึมา กล้ามเนื้อเต็มไปด้วยรอยสัก
ไอเอกตายคาสังเวียนแน่วันนี้
เสียงเชียร์ดังลั่น เงินสะพัดนับร้อยล้าน เอกมั่นใจในแม่ไม้ของตน เมื่อจังหวะมาถึงเขาเริ่มท่องคาถา
นะโมพุทธายะ
แต่ครั้งนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีความรู้สึกว่าเวลาช้าลง ไม่มีจุดสว่างวาบที่คู่ต่อสู้
ทำไม
เอกร้องพลางพยายามใช้แม่ไม้อีกครั้ง ในตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น เขารู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจ ร่างกายชาวูบ ขาทั้งสองอ่อนแรง ภาพตรงหน้าวูบไหว เขามองเห็นวิญญาณครูมวยโบราณหลายร่างยืนล้อมรอบสังเวียน ใบหน้าเคร่งขรึมและโกรธเกรี้ยว
กูบอกแล้ว
ครูคำรณตะโกนจากขอบสังเวียน น้ำตาไหลอาบแก้ม
แม่ไม้นั้นใช้ได้ครั้งเดียวในชีวิต มันกินพลังชีวิต แลกด้วยอายุขัยของมึง มึงผิดสัญญา
เอกล้มลงกับพื้น ร่างกายเกร็งกระตุก เลือดไหลจากปากและจมูก เสียงอื้ออึงในหูค่อยๆเลือนหาย เขานึกถึงคำเตือนของครู นึกถึงพลังอำนาจที่เขาใช้ผิดทาง และความโลภที่ครอบงำจิตใจ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือครูคำรณที่กำลังหลั่งน้ำตา พร้อมกับกระซิบ ตำนานจะยังคงเป็นตำนาน หนึ่งร้อยแปด แม่ไม้คือภาระอันหนักอึ้งที่ครูมวยแต่ละรุ่นต้องพกพา และเฝ้ารักษาให้พ้นจากการใช้ในทางที่ผิด